มาเลยทางด้านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะครับก็ประเดิมรับตำแหน่งนายกสมาคมชาวปากใต้นำมวลชนปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดสงขลาครับ ที่อ่างเก็บน้ำของโครงการแก้มลิงชะแลพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะนายกสมาคมชาวปากใต้ก็นำส่วนราชการจิตอาสา904ภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและพี่น้องประชาชนกว่า 1,000 คนรวมโครงการจิตอาสาปลูกป่าบ้านชะแลเฉลิมพระเกียรตินะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็บอกว่ากิจกรรมดังกล่าวสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์รวมกับสมาคมชาวสงขลาจัดขึ้นเพื่อระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามพระราชปณิธานในการสืบสาน
เป็นลม
รักษาและต่อยอด
นะครับก็อาจจะมีบางคนตกหล่นอยู่ที่ห้องพยาบาลใกล้รถพยาบาล
ผสานรวมกับแนวคิดเรื่องจิตอาสา อีกทั้งนะครับยังเป็นการดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ชาติ
ถ้ายังไงฝากคุณครูเช็คดูด้วยนะครับ
20 ปีเพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมและรวมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะครับ
โดยรวมกันปลูกไม้ยืนต้นนะคะจำนวน 1,000 ต้นบนพื้นที่อ่างเก็บน้ำของโครงการแก้มลิงชะแลค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาตินะคะ โดยนำต้นรักน้ำมาปลูก เนื่องจากเป็นไม้ยืนต้นที่ใช้เวลาเติบโตแค่ 3-5 ปี แล้วก็เป็นพืชท้องถิ่นของภาคใต้สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ แล้วก็ยังแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนอกจากนี้ก็ยังมีต้นตะเคียนทองนะคะต้นวาต้นสกุนีด้วยค่ะ สำหรับโครงการแก้มลิงบ้านชะแลมีเนื้อที่ประมาณ 275 ไร่ ลึก 4 เมตร ความจุประมาณ 1.76 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถเก็บกักน้ำส่วนเกินในช่วงฤดูฝนไว้ใช้ช่วงฤดูแล้งเพื่อใช้ในการเกษตรของชาวบ้านในตำบลชะแลเนี่ยได้ถึง 816 ครัวเรือน เนื้อที่รวม 1,418 ไร่ค่ะ แล้วก็ยังมีการพัฒนาแหล่งน้ำให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาด้วยนั่นเองค่ะ
ท่านนายกสมาคมชาวสงขลา